สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันนะคะกับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะพี่ๆนะอ่าวันนี้น้องมีมาให้ชมไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ จะมีรายการพิเศษที่หัวคิวด้วยนะคะพี่ๆนะอ่าจะมีรายการพิเศษอยู่ประมาณสิบกว่ารายการนะคะ แต่ว่าจะรายการไม่เท่ากันนะคะพี่ๆนะอ่าสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะเดี๋ยวน้องไปเริ่มรายการที่หนึ่งของรายการพิเศษก่อนนะคะพี่ๆนะ สำหรับรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นมีดนะคะพี่ๆนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็มีรูปหล่ออยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มีมีด มีมีดปากกาแล้วก็อยู่ในตลับแล้วข้างหลังจะมีหมากแบบนี้นะคะพี่ๆนะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ มีมีดปากกาเล็กๆนะคะ อยู่ข้างในแล้วก็มีพระมีจีวรด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะสำหรับรายการนี้มีรายการสี่ร้อยบาทอยู่สองรายการนะคะพี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่หนึ่งของรายการพิเศษนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปด้วยรายการที่สองนะคะ นี่นะคะ รายการที่สองนะคะ จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้อยู่ในตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สองนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ นี่เลย รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อกันด้วยรายการพิเศษรายการที่สามนะคะพี่ๆอ่าจะเป็น สิงงาแกะนะคะ เป็นสิงงาแกะนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้นะคะ นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อยนะคะ รายการนี้สามร้อยนะคะ พี่ๆนะ จะมีอยู่สองสามรายการนะคะสำหรับสิงจะมีสองรายการนะคะ พี่ๆนะแต่รายการนี้สามร้อยนะคะสำหรับรายการที่สามนะคะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สามนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่นะคะ จะเป็นแพะนะคะ อยู่ในขี้ผึ้งแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่สี่นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้านะคะพี่ๆนะ รายการที่ห้าก็เป็นสิงแกะอย่างนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะ มีจีวรด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่ห้านะคะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกนะคะ จะเป็นสร้อยเงินนะคะพี่ๆนะ เป็นสร้อยเงินนะคะ นี่เลยจะเป็นสร้อยเงินของเรานะคะ นี่เลย มีหัวมีหัวมังกรแบบนี้นะคะ พี่ๆนะ นี่นะ เป็นสร้อยเงินแบบนี้นะคะ พี่ๆนะ ใส่สวมหัวได้เลยนะคะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ นี่เลยเป็นสร้อยเงินแบบนี้นะคะ พี่ๆนะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดก็จะเป็นสร้อยเงินเหมือนกันนะคะ พี่ๆแต่จะเป็นลายนี้นะคะ นี่เลยจะเป็นลายนี้นะคะลายนี้จะมีสองเส้นนะคะลายนี้จะเป็นสองเส้นนะคะอันนี้สำหรับรายการที่ เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะเขาจะมีต่อเก้าสองห้าด้วยนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องหาแป๊บนึง นี่นะคะเนี่ย อุ้ย นี่นะคะพี่ๆนะเขาจะมีตอกอยู่นะคะ เขาจะเขียนว่าเก้าสองห้านะคะจะเป็นสร้อยเงินแบบนี้นะคะ นี่เลยสวมหัวได้เหมือนกันนะคะแบบนี้จะมีสองเส้นนะคะจะกลายเป็นรายการที่ เจ็ดกับที่แปดนะคะพี่ๆนะนี่เลย เส้นละสามร้อยเหมือนกันนะคะรายการนี้สามร้อยเหมือนกันนะคะเจ็ดกับแปดนะคะพี่ๆนะ สร้อยจะมีทั้งหมดสามเส้นนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อกันด้วยรายการพิเศษรายการที่ เก้านะคะรายการนี้รายการที่เก้านะคะจะเป็นเหมือน เม็ดงาหรืออะไรไม่ไม่แน่ใจนะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะสามห่วงแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะคะนี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรายการที่เก้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สิบนะจ๊ะ นี่เลย เป็นพระแบบนี้นะคะ น้องซูมให้นิดนึงนะ นี่เป็นพระแบบนี้เลยนะข้างบนเป็นแบบนี้นะคะเป็นฐานแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้รายการที่สิบนะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อกันด้วยรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจะจะเป็นเขาแกะเป็นรูปหมูนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้สองร้อยห้าสิบนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อด้วยรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญเปียกทองแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ สิบสองนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะ ให้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะนี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับรายการที่สิบสองนะคะของรายการพิเศษนะ นี่เลยสำหรับรายการที่สิบสองนะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆนะสองร้อยห้าสิบนะคะเป็นเบี้ยแกะแบบเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยแบบนี้นะคะแล้วก็มีรูปหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกันอย่างนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับรายการที่สิบสามนะคะรายการนี้รายการที่สิบสามนะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันฉลุนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สำหรับรายการพิเศษรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆนะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันฉลุแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญเปียกทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะนี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่นะคะน้องให้ไปพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบสี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทต่อกันด้วยรายการที่สิบห้านะคะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมฉลุลงยาแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะนี่เลยสองร้อยห้าสิบบาท รายการที่สิบห้านะคะเมื่อกี้ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นเขาเรียกอะไรอะหน่อแรดหรืออะไรเนี่ยค่ะเป็นเขาหรืออะไรสักอย่างนี้นะคะ เขาว่าเป็นนอแรดอะไรเนี่ยนะคะนี่เลย สำหรับรายการที่สิบหกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะพี่ๆนะ รายการพิเศษรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะสำหรับรายการที่สิบหกนะคะ จะมีสองอันนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่เลย จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนะเหมือนเขาเหมือนอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นหน่อขึ้นมาอย่างนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการนี้ รายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นโสธรแบบนี้นะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยเลี่ยมเขาเรียกเลยเลี่ยมเงินเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมทองไมคอนนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบแปดนะคะรายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปพร้อมมีกล่องแบบนี้นะคะพี่ๆนะนี่เลย ต่อกันด้วยรายการที่สิบเก้านะของของวันนี้นะคะรายการพิเศษนะคะมีแค่สิบเก้ารายการนะคะนี่เลยรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะนี่เลยสองร้อยห้าสิบนะคะด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่สิบเก้านะคะของรายการพิเศษหมดแล้วนะคะต่อไปเริ่มรายการธรรมดาปกติกันเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตลอดเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับรายการที่หนึ่งนะคะนี่เลยเป็นสมเด็จนะคะนี่นะเป็นสมเด็จแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่หนึ่งนะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตลอดสายเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะต่อด้วยรายการที่สองนะคะพี่ๆนะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะสำหรับรายการที่สองนะคะพี่ๆนะนี่เลยน้องจะไปไวนิดนึงนะต่อด้วยรายการที่สามนะคะรายการที่สามนะคะ จะเป็นคล้ายๆหลวงพ่อเงินนะคะอุ้มบาทแบบนี้นะคะเนื้อจะออกเงินเงินหน่อยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่สามนะคะรายการนี้รายการที่สามนะคะต่อกันด้วยรายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆนะรายการที่สี่นะคะพี่ๆนี่เลยเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะสำหรับรายการที่สี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่ห้านะคะจะเป็นพระผงสุพรรณนะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะสำหรับรายการที่ห้านะคะ พระผงสุพรรณเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ห้าต่อกันด้วยรายการที่หกนะคะนี่เลย รายการนี้รายการที่หกนะคะเป็นแม่เหล็กดูดได้ด้วยนะพี่ เดี๋ยวน้องหาอะไรให้ดู นี่ เป็นแม่เหล็กนะคะดูดได้ดูดเหล็กได้นะคะนี่เลย สำหรับรายการที่หกนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่หกนะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่เจ็ดนะเลี่ยมพลาสติกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อกันด้วยรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดจะเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยสำหรับรายการที่แปดนะคะพี่ๆต่อกันด้วยรายการที่เก้านะคะ รายการนี้รายการที่เก้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆนะรายการที่เก้านะคะพี่ๆ ต่อด้วยรายการที่สิบนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยสำหรับรายการที่สิบนะคะรายการนี้รายการที่สิบนะต่อกันด้วยรายการที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะนี่เลย อยู่ในตลับสวยๆแบบนี้นะคะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ อยู่ในกล่องแบบนี้นะคะนี่เลยด้านข้างนะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะน้องให้ไปพร้อมกล่องเลยนะนี่เลยสำหรับ รายการที่สิบสองนะคะรายการนี้รายการที่สิบสองนะคะนี่เลยต่อกันด้วยรายการที่สิบสามนะคะจะมาเป็นแพ็คคู่แบบนี้นะ รายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นนางพญานะคะเป็นนางพญาเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆนะ นี่เลยรายการที่สิบสามนะคะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับรายการที่สิบสามนะจ๊ะนี่เลย รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะจะไปคู่แบบนี้เลยซื้อหนึ่งได้หนึ่งเลยนะคะสำหรับรายการที่สิบสามนะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบสี่นะคะ นี่เลยรายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะงั่งตาแดงเหรอคะนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเนื้อสวยๆแบบนี้นะสำหรับรายการที่สิบสี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะสำหรับรายการที่สิบห้าต่อกันด้วยรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นพระสังกระจายนะคะพี่ๆนะเป็นพระสังกระจายแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่สิบหกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะสำหรับรายการที่ สิบเจ็ดนะคะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะต่อกันด้วยรายการที่สิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นพระคงนะคะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยเป็นพระคงนะคะอยู่ในตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบเก้านะคะต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะนี่เลยรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขียนว่าโชคดีเป็นปีหนูแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนะต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามเหลี่ยมเลนหนาแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสี่นะคะนี่เลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆนะนี่นะคะด้านหลังมีแบบนี้นะคะนี่เลยสำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆ ต่อด้วยรายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบหกนะคะนี่เป็นมาคู่แบบนี้เลี่ยมมาคู่แบบนี้เลยนะคะนี่เลย เป็นพระซุ้มกอนะคะเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะนี่นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบนะคะนี่เลยเป็นสีผึ้งแบบนี้นะคะรายการที่สามสิบนะคะพี่ๆนะ ด้านในจะเป็นพระสมเด็จองค์เล็กๆแบบนี้นะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สามสิบนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ นี่เลยรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่สามสิบสองนะคะนี่สวยนะคะพี่ๆนะเป็นแม่เหล็กดูดได้นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อด้วยรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับรายการที่สามสิบสาม ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆนะเป็นพระรอดแบบนี้นะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่สามสิบห้านะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆนะนี่เลยเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยน้องให้ไปพร้อมกล่องเลยนะคะสำหรับรายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบหกนะคะนี่เลยมาคู่อีกแล้วนะคะ มาคู่กันเลยนะคะจะเป็นพระวัดจุฬามณีนะคะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่เลย นี่นะคะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยคู่กันเลยนะคะเหมือนซื้อหนึ่งได้หนึ่งเลยนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามสิบแปดนะจะมา อันนี้มีนางค่ะนางกับผงสุพรรณนะคะ เป็นพระนางพญากับผงสุพรรณนะคะสำหรับรายการที่สามสิบแปดนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สามสิบแปดนะคะพี่ๆนี่นะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อกันเลยนะรายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆเป็นพระรอดนะคะเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะมีลงรักปิดทองนะคะพี่ๆนะมีลงรักปิดทองนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการนี้สามสิบเก้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สี่สิบนะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่สี่สิบนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระซุ้มกอมาคู่เหมือนกันนะคะนี่เลยเป็นพระซุ้มกอแบบนี้นะคะนี่เลย รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นพระรอดนะคะเนื้อสวยๆแบบนี้อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเป็นพระรอดนะคะสำหรับรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบสามนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่สี่สิบสามนะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบสี่นะคะสำหรับรายการนี้สี่สิบสี่นะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบหกนะคะนี่เลยรายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นไอ้งั่งแบบนี้นะคะ นี่เลยเขาน่าจะเรียกไอ้งั่งนะหนูไม่แน่ใจนี่นะคะสำหรับรายการที่สี่สิบหกนะคะต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระชินราชเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการนี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะพี่ๆนะ สี่สิบเก้าค่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมฉลุแบบนี้นะคะเลี่ยมอยู่ใน พลาสติกสวยๆแบบนี้ลายไทยแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อด้วยรายการที่ห้าสิบนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเขาเรียกว่ารุ่นแจกแม่ทัพนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่ ห้าสิบนะคะ ต่อด้วยรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบสองนะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนะนี่เลยเป็นพระกิ่งแบบนี้นะคะสวยๆอย่างนี้นะคะรายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบสามนะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่ห้าสิบสามต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่นะคะนี่เลย ต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบห้านะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะสำหรับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะคะรายการที่ห้าสิบห้านะคะต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบหกนะคะนี่เลยเป็นผ้าเนื้อดินใหญ่ๆแบบนี้นะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยเป็นผ้าสวยนะคะพี่ๆเนื้อเขาเก่ามากๆเลยนี่เลยนะคะสำหรับรายการที่ห้าสิบหกนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกนะคะพี่ๆนะ นี่เลยรายการที่ห้าสิบหกนะคะต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะคะรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดนะคะพี่ๆนะต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปีหนึ่งเก้าเลี่ยมพลาสติกสวยๆนี้นะคะสำหรับรายการที่หกสิบนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะ อยู่ในตลับสามห่วงแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่หกสิบสองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบสามนะคะ จะเป็นพระปิด เอ้ยไม่ใช่พระปิดตาหรือเปล่า นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ไม่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไร ตลับสวยนะพี่ ตลับสวยนะคะ มีแกะแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อด้วยรายการที่หกสิบสี่นะคะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะสำหรับรายการที่หกสิบห้านะคะ ต่อด้วยรายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆแบบนี้เลย นี่เลยสำหรับรายการที่หกสิบหกนะ รายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะ เป็นพระซุ้มกอแบบนี้เลยสำหรับรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ดนะพี่ๆนะ องค์นี้หกสิบเจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ เดี๋ยวนะคะหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อยู่ในตลับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เลยสำหรับรายการที่หกสิบแปดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกสิบเก้าจะเป็นเขาเรียกพระอะไรพระรอดกับพระคงนะคะ พี่ๆนะนี่เนื้อสวยๆทั้งสองอันเลยนะคะพระรอดกับพระคงเลยนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่หกสิบเก้าต่อด้วยรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบนะคะ พี่ๆนะนี่เลยรายการสุดท้ายนะคะอ่าพี่ดันไทยที่ชอบหรือว่ามีไลน์ก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์น้องได้เลยนะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด หรือท่านใดที่ไม่มีไลน์โทรติดต่อน้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ นี่เลยสำหรับวันนี้น้องก็มีมาให้ชมประมาณนี้นะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องมานำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ